คลิปนี้จะมาแบ่งปันการทำกระทงใบตองแบบง่าย จะเป็นการทำแบบกลีบพัดนะคะ สวยงามมากๆ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะนำในส่วนของใบตองมาพับเป็นกลีบพัดตามแบบในคลิปนะคะ หันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งด้านอ่อนชี้ไปทางด้านซ้าย ต่อไปให้เพื่อนๆพับครึ่งเลยค่ะ มุมใบตองด้านซ้ายเว้นระยะไว้อยู่ที่1นิ้วครึ่ง จากนั้นจับตามแบบในคลิปและยกมุมทับเฉียงครั้งที่1เว้นและยกมุมเฉียงทับครั้งที่2 เว้นมุมเล็กน้อยแล้วก็เฉียงทับกันไปในรูปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้ครบ7ชั้น หรือตามจำนวนชั้นที่เพื่อนๆต้องการค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็กด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ เราก็จะเย็บซ้ำด้านหลังอีกรอบกันในส่วนของมุมกลีบเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเก็บมุมออกได้เลย เพื่อนๆก็พับแบบเดียวกันนะคะ ไปจนกว่าจะได้จำนวนกลีบตามที่เราต้องการค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการประกอบกลีบชั้นที่1กันเลย ให้เพื่อนๆจัดระยะมุมกลีบตามที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็ปักเรียงในรูปแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มรอบฐาน และปาขอเพิ่มเติมนะคะ จำนวนในการพับกลีบอาจจะไม่เน้นให้ว่าจะต้องพับทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่นำมาใช้งานค่ะ ซึ่งตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของฐานกระทงปาเลือกใช้อยู่ที่5นิ้วครึ่งค่ะ แล้วในส่วนของขนาดใบตองก็สามารถปรับเปลี่ยนขนาดการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของการประกอบกลีบชั้นที่1แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราไปดูการประกอบกลีบชั้นที่2 เพื่อนๆก็ปักเรียงตามระยะที่เราต้องการเหมือนเดิมค่ะ ปักเรียงซ้อนกันไปในรูปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้จำนวนตามที่เราต้องการ นอกจากการทำกระทงแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน การพับกลีบกระทงแบบต่างๆ เพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องของปากันเลยนะคะ และกลีบนี้นะคะก็จะเป็นกลีบสุดท้าย ก็จะได้ชั้นที่2เป็นชั้นสุดท้ายในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้ธูปและเทียนค่ะ เพื่อนๆจะใช้ดอกไม้ประดับแบบไหนก็ได้ก็ตามชอบกันเลย ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองแบบกลีบพัดสวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ